สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ สำบายดีกันบ่คะพี่น้อง ข้อยก็สบายดีค่ะ ข้อยเฮ็ดคลิปบ่ได้คือเก่าอีกแล้วจ้ะพี่น้อง แบบรอบที่ 10 แล้วที่ข้อยเฮ็ด <laughs> ยากนำลูกจ้ะ ลูกเขาก็เลิกโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้อยๆ ช่องนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ มื้อนี้ข้อยจะมาเว้าเรื่องย่าสู่ฟังจ้ะพี่น้องจ้า เรื่องมันก็เกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงที่ข้อยมาอเมริกาใหม่ๆ เนาะจ้ะ สิเล่าสู่ฟังค่ะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าข้อยน่ะมาอเมริกาได้ประมาณเดือนกว่าเนาะพี่น้องเนาะ มันก็คริสต์มาสพอดี บัดนี้ผัวก็เลยสิพาข้อยน่ะไปเยี่ยมแม่ ไปเยี่ยมอ้าย เยี่ยมญาติอยู่ฟลอริดาเนาะจ้ะเนาะ ข้อยน่ะเฮ็ดกับข้าวเป็นอยู่พี่น้อง เพียงแต่ว่าข้อยน่ะเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ ข้อยบ่เคยเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง แต่ข้อยรู้วิธีการปรุงอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่เคยเฮ็ดไงพี่น้อง เพราะว่าอยู่เมืองไทยก็มีแต่ซื้อกินนะ เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดถิ่มเฮ็ดถิ่มจั่งซี้นะ สิไปฟลอริดาเนาะ หมู่ก็เลยถามว่าอยากกินอิหยังบ่ พี่จะเฮ็ดสู่กินจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยบอกเพิ่นว่าอยากกินขนมจีนนะพี่น้อง ผัวเพราะว่า <laughs> หมู่ก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวสิเฮ็ดขนมจีนตีนไก่ไปสู่กินจั่งซี้นะ พอดีละหลานสาวของสามีข้อยสิได้กินนำ เพิ่นว่าจั่งซี้ ข้อยก็คิดในใจว่า โอ้ ฝรั่ง โอ้ ฝรั่งเขาก็กินตีนไก่เป็นติ ข้อยคิดในใจนะพี่น้อง ก็คิดว่าฝรั่งกินตีนไก่เป็นเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ถามหมู่เนาะ คิดอยู่ผู้เดียวนะจ้ะ หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็ไปฟลอริดาเนาะ ก็ไปได้ประมาณ 2-3 มื้อเนาะจ้ะเนาะ ก็มื้อที่ 3 มื้อที่ 4 นี่ล่ะ จำบ่ได้ เพื่อนก็เฮ็ดขนมจีนมาเนาะจ้ะเนาะ ก็ไปกินเลี้ยงอยู่บ้านพี่ชายสามีข้อยเนาะจ้ะเนาะ หมู่ก็ตั้งโต๊ะกับข้าวเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ตักกับข้าวมานั่งกินอยู่โต๊ะเนาะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้ข้อยก็ให้เขาเจ้าน่ะไปตักกับข้าวก่อนทุกคนนะพี่น้อง ข้อยจะไปสุดท้ายหมู่เนาะ เพราะว่าข้อยสิตักขนมจีนนะพี่น้อง หลังจากทุกคนนั่งโต๊ะเบิดแล้ว ข้อยก็ไปตักขนมจีนพี่น้อง ก็ตรงดิ่งไปเลยว่า ขนมจีนตีนไก่แซ่บๆ มาพี่น้อง ข้อยก็ตักขนมจีนมา ตักตีนมาห้าตีนนะพี่น้อง ข้อยมาข้อยก็ตั้งท่ากำลังสินั่งพี่น้อง แค่ข้อยวางจาน <laughs> ทุกคนจ้องมาหาข้อยเบิดทุกคนนะพี่น้อง ทุกสายตาแบบแนมตีนไก่อยู่ในจานข้อย ข้อยเริ่มตกใจพี่น้อง ข้อยว่า เอ้า เขาเจ้าตกใจตีนไก่ อันตีนไก่ก็พะเวอพะวาอยู่เนาะ อันอยู่ในจานข่อยนะ แบบจากที่ตาธรรมดา ว่าแม่นตาหน่วยส่ำกำปั้นนี่ แต่ละคนเขาเจ้าย้านตีนไก่นะพี่น้อง เขาเจ้าว่า "เอ้า เธอกินตีนไก่เหรอ?" ว่าซั่น อันหมู่ก็เลยว่า "แม่น อันพวกฉันกินตีนไก่แซ่บๆ ได๋ เธอสิกินบ่" ว่าซั่น บ่มีผู้ใดกินจักคนพี่น้อง เขาเจ้าย้าน ย้านแฮง หลังจากนั้นผัวข่อยลาวเห็นแบบญาติลาวย้านตีนไก่ หรือว่าแม่ลาวย้านเนาะ แล้วก็ขำ ขำ พอผัวข่อยขำแค่นั้นล่ะพี่น้อง อันอ้ายลาวน่ะก็เลยคิดจะแกล้งผัวข่อย ลาวก็ไปตักตีนไก่มาตีนหนึ่งเนาะ ก็เอามาวางใส่จานกับข้าวผัวข่อยนั่นล่ะ ผัวข่อยก็ย้านคือกันเด้พี่น้อง แต่ว่าหากเห็นคนอื่นย้านกลัวก็เลยแบบว่าทำทรงบ่ย้านนะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ อ้ายลาวก็เลยว่า "กินโชว์ กินโชว์" อ้ายลาวบอกให้ผัวข่อยกินนะ ด้วยความที่ว่าอยากแกล้งแม่นำล่ะพี่น้อง อยากแกล้งอ้าย อยากแกล้งหลาน แกล้งทุกคนที่อยู่ในหั้นนั่นนะจ๊ะ แล้วก็จับตีนโชว์เลยเนาะจ้ะเนาะ จับตีนไก่โชว์เนาะ แล้วก็คาบปั๊บเลยพี่น้อง ทุกคนฮ้องเป็นเสียงเดียวกัน แบบเขาเจ้าตกใจนะพี่น้องว่า อันมันผัวข่อยคาบตีนไก่ แม่ลาวแฮงรับบ่ได้เลยพี่น้อง เขาเจ้าย้านแฮง <laughs> ข่อยก็บ่ฮู้ว่าฝรั่งย้านตีนไก่กับตอนข่อยไปนี่ล่ะจ้ะ หลังจากนั้นผัวข่อยลาวก็บ่ได้กินดอกพี่น้อง แค่เพียงแต่ว่าคาบแบบว่าแกล้งแม่ซื่อๆ นะจ้ะพี่น้อง แม่ก็ยกถ้วยหนีเบิด หนีออกจากข่อยกับผัวข่อยนะพี่น้อง อันพี่น้องก็เป็นสะใภ้ใหม่เนาะ แล้วข่อยก็บ่ฮู้จักผู้ใดนะ ข่อยไปเห็นอาการแนวนั้น ข่อยก็เลยบ่กล้ากินตีนไก่พี่น้อง อันตีนไก่ข่อยก็แนมเบิ่งข่อยอยู่แล้ว มันก็อยากให้ข่อยกินมันเนาะ แต่ข่อยก็บ่กล้ากินพี่น้อง ข่อยอยากอาย อยากอายแฮง แบบตักมาแล้วบ่กล้ากินนะพี่น้อง เพื่อนว่า "กินโลด กินโลด บ่เป็นหยังดอก" เพื่อนน่ะบ่เป็นหยัง แต่ข่อยผู้เป็น <laughs> เพื่อนมันก็เฉยๆ นะพี่น้อง แต่เพื่อนก็บ่ได้กินนำข่อยนะพี่น้อง ก็คือว่าหม้อนั่นน่ะ หมู่เฮ็ดมาให้ข่อยกินผู้เดียวนะพี่น้อง หมู่ก็บ่กินคือกันนะ แล้วสรุปแล้วข่อยก็บ่กล้ากินพี่น้อง ข่อยก็ซดน้ำสองสามคำ ข่อยก็เอาไปเทถิ่มถังขยะ เพราะว่าข่อยเห็นเขาย้านนะพี่น้อง ข่อยก็บ่กล้ากิน แล้วเป็นสะใภ้ใหม่นำ แล้วก็บ่ฮู้จักไผเนาะ แล้วแบบเห็นเขาแบบแสดงกิริยาย้านจั่งซั้น ข่อยก็เลยบ่กล้ากินนะจ๊ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ไปหาแนวอื่นกินเนาะจ้ะเนาะ ของที่บ้านเพิ่นนั่นแหละจ้ะ เอามานั่งกิน นั่งกินก็บ่แซ่บดอกพี่น้อง ตาน่ะจ้องตั้งแต่หม้อตีนไก่อย่างเดียว อยากแต่บ่กล้ากิน คาแต่อยากอายพี่น้อง อันหลังจากนั้นเนาะ ก็มันก็ค่ำมันก็มืดแล้วนะพี่น้อง ประมาณ 3-4 ทุ่มเนาะ เพื่อนเขาก็สิกลับบ้านจั่งซี้นะ เพื่อนก็ย่างไปหาไปเบิ่งหม้อตีนไก่นะ แล้วก็คนไปคนมาแล้วว่า ไอ้หนึ่ง ตีนไก่ยังบักหลายหนึ่งใดนี่ โตสิเก็บไปกินบ่ <laughs> พี่น้อง ตีนไก่ข้อยยังบ่ทันได้กินจักตีนอยู่อะ มันก็ยังส่ำเก่าน่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยอยากหัว หมู่ว่าเก็บไว้บ่ เก็บไว้บ่ เดี๋ยวพี่สิเอาไว้ให้ว่าซั่น ข้อยก็ตอบแบบสุภาพนะพี่น้องว่าบ่ค่ะ บ่กิน พี่น้อง ถึงข้อยเก็บไว้ข้อยก็บ่กล้ากินนะพี่น้อง เพราะว่าข้อยอยากอายอะพี่น้อง อยากอายเขาเจ้าเนาะ ไผสิไปกล้าแหนตีนไก่กินอยู่ก็อยากอายตั๊ว นั่นแหละจ้ะ แต่ว่ารายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างนี่ข้อยเก็บเบิดนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าเพื่อนอาจจะบ่ได้สังเกตหรือว่าบ่ได้เบิ่ง บ่ได้สนใจตรงนั้นเนาะจ้ะ แต่ผู้ข้อยมีอาการไงพี่น้อง ข้อยก็เลยเก็บทุกรายละเอียดนะจ๊ะ มื้อนี้ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ประสบการณ์ว่าแม่ผัวกับญาติผัวย้านตีนไก่เนาะจ้ะเนาะ ข้อยสรุปแล้วจนว่าหมู่ยกหม้อไปนะพี่น้อง ข้อยก็แนมนำหม้อตีนไก่พี่น้อง ข้อยอยากแฮง มันก็ถือตีนไก่กลับบ้านบ่หรือจั่งใด ข้อยก็จื่อบ่ได้นะจ๊ะ ตั้งแต่ไปฟลอริดาจนข้อยกลับ ข้อยก็ยังอยากตีนไก่อยู่คือเก่าพี่น้อง ข้อยก็พยายามฝึกหัดเฮ็ดอยู่นะจ๊ะ ตีนไก่เป็นปีๆ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่แซ่บนะพี่น้อง คนมันเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นนะพี่น้อง อยากนะพี่น้อง พูดถึงของกินของอยากอยู่รัฐที่ข้อยอยู่นี่มีทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง เพียงแต่ว่าข้อยนี่เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นซื่อๆ พี่น้อง ข้อยก็เลยเฮ็ดบ่ได้ มื้อนี้ก็เอาเรื่องย่าย้านตีนไก่เนาะจ้ะ มาเล่าสู่ ซุมื้อนี้พี่น้อง ข้อยกินทุกอย่างเลยพี่น้อง ข้อยเริ่มแบบเฉยๆ แล้วจ้ะ ญาติผัวข้อยเนี่ยเพิ่นบ่ว่าหยังดอกจ้ะ เขาเจ้าดีๆ จ้ะ เพียงแต่ว่าข้อยมาใหม่ๆ เนี่ยพี่น้อง ข้อยอยากอายเนาะ แล้วเขาพากันย้านไง ข้อยก็เลยตกใจไปนำ <laughs> เพราะว่าข้อยก็บ่คิดว่าเขาเจ้าสิย้านไง แต่ซุมื้อนี้อยากกินหยังก็กิน เขาเจ้าบ่ได้รังเกียจจ้ะ เพียงแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นว่ากินตีนไก่เนาะจ้ะเนาะ เขาก็ย้านจั่งซี้นะ ข้อยก็อยากอายไปนำตอนนั้น ก็เลยบ่ได้กินตอนนั้นเนาะจ้ะ ตอนนี้นะอยากกินหยังก็กิน อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ปกติแล้วจ้ะ ข้อยบ่อายแล้ว ข้อยไปข้อยก็กินปกติ กินโชว์เลยจ้ะ <laughs> กินโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตอนนี้ข้อยบ่อายแล้วจ้ะ ตอนเนี้ย เพราะว่ามันบ่แม่นสะใภ้ใหม่แล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้มันเป็นสะใภ้เก่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณมากๆ เลยจ้า จะขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้า ลูกกวนมากๆ แล้วจ้า ตอนนี้เฮ็ดคลิปบ่ได้แล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ